ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพบกับรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ชีวิตปลอดภัยนะครับ แล้วก็เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือเรื่องอุบัติเหตุทางน้ำ นะครับ ครูผู้สอนนะครับก็คือคุณครูอบูคอรีดาราซอนนะครับ ชื่อเล่นคุณครูอบูนะครับ เรามาดูความหมายของอุบัติเหตุนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะครับ ในเรื่องของความหมายนะครับ อุบัติเหตุหมายถึงเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดก่อให้เกิดการบาดเจ็บ พิการและอาจจะเสียชีวิตได้นะครับ อุบัติเหตุ ที่มักพบบ่อยเช่น อุบัติเหตุจากการจราจร หกล้มมีดบาดถูกน้ำร้อนลวกจมน้ำเป็นต้นนะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของ อุบัติเหตุทางน้ำนะครับ ความหมายว่ายังไงนะครับ เป็นการเกิดที่เราไม่คาดคิดนะครับ เด็กๆถ้าเราประมาทนะครับ เราก็จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ เด็กๆนะครับ อาจจะไม่บาดเจ็บพิการนะครับ นะครับ เพราะนั้นเราไม่ควรที่จะประมาทนะครับ ถ้าเด็กประมาทนี่เกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ เป็นการเกิดอุบัติเหตุเราไม่คาดคิดนะครับ จะเกิดเมื่อไหร่เราไม่รู้ใช่ไหมครับเพราะนั้นต้องนึกถึงความปลอดภัยอยู่เสมอ เราก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับต่อไปเรามาดูหัวข้อ อุบัติเหตุทางน้ำนะครับ อุบัติเหตุทางน้ำเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเช่นจมน้ำเรือล่มเป็นต้นนะครับ เรามาดูสาเหตุนะครับของอุบัติเหตุทางน้ำนะครับ 1.1 เรือหรือโป๊ะรั่วหรือชำรุดนะครับเรามาดูรูปแรกนะครับ เด็กๆ แล้วก็รูปที่2นะครับ รูปแรกเป็นรูปอะไรครับ เด็กๆพอจะทราบไหมครับ เป็นรูปที่เรือชำรุดนะครับ เรือรั่วมาแล้วนะครับ ถ้าเรือรั่วชำรุดแบบนี้ เราใช้ เอามาใช้พาหนะได้ไหมไม่ได้นะครับ ต้องซ่อมแซมนะครับ ถ้าเราซ่อมแซมไปแล้วเกิดอาการรั่วอีกหรือชำรุดก็จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ เป็นเรือที่ชำรุดหรือรั่วมาแล้วนะครับ ถ้าเราขึ้นเรือรั่วหรือชำรุด หรือ เรือที่เราซ่อมมาแล้วนะครับ ก็จะเกิดอุบัติเหตุได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเรามาดูรูปที่2เกี่ยวกับโป๊ะนะครับ โป๊ะ ชำรุดหรือเก่านะครับ ถ้าโป๊ะเก่าลักษณะแบบนี้ถ้ามีผู้โดยสารจำนวนมากก็จะเกิดอะไรขึ้นครับ อาจจะทำให้โป๊ะแตกหรือโป๊ะล่มได้นะครับ ถึงอาจจะทำให้โป๊ะรั่วนะครับ นะครับ เพราะนั้นถ้าเรายืนบนโป๊ะหรือ โดยสารเพื่อที่จะขึ้นเรือนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุ ได้เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะทำให้โป๊ะรั่วหรือชำรุดนะครับ เพราะเกินน้ำหนักของผู้โดยสารนะครับ 1.2 นะครับไม่มีทักษะในการว่ายน้ำนะครับ เรามาดูรูปแรกนะครับ คนจมน้ำนะครับแล้วก็รูปที่2นะครับเด็กกำลัง ฝึกการว่ายน้ำฝึกทักษะการว่ายน้ำอยู่นะครับ จมน้ำและไม่มีทักษะการว่ายน้ำเด็กๆเข้าใจว่าอย่างไรครับ เรามาดูนะครับว่าการที่เด็กๆหรือนักเรียนไม่มีทักษะในการว่ายน้ำเราจะเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอุบัติเหตุทางน้ำได้นะครับ อาจจะจมน้ำถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับเด็กๆถ้าเด็กๆไม่มีทักษะนะครับเพราะนั้นถ้าเราไม่มีทักษะไม่ควรที่จะไปเล่นนะครับที่ น้ำคลองหรือใกล้ๆริมคลองอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเราจะตกในน้ำขึ้นมาทั้งๆเราไม่มีทักษะในการว่ายน้ำก็จะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำได้นะครับหรือชักชวนเพื่อนไปเล่นน้ำนะครับชวนเพื่อนไปเล่นน้ำที่ทะเลหรือที่น้ำคลองหรือที่คลองแถวบ้านทั้งๆที่เรารู้ว่าเราไม่มีทักษะว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ เราก็จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับอาจจะจมน้ำนะครับถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ เพราะนั้นเด็กๆไม่ควรที่จะไปเล่นเพียงลำพังเพียงคนเดียวนะครับถ้าเล่นได้ต้องมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ค่อยดูแลเรานะครับช่วยให้คำแนะนำให้กับเราเราก็จะปลอดภัยในเรื่องของการ ว่ายน้ำหรือการเล่นน้ำนะครับ 1.3 ความประมาทของผู้ขับเรือเช่นขับเรือขณะเมาเป็นต้นนะครับ มาดูรูปแรกนะครับ แล้วก็รูปที่2นะครับ ขณะที่เราเมานะครับขับเรือจะเกิดอะไรขึ้นครับเด็กๆทราบไหมครับ เด็กๆทราบไหมเอ่ย นะฮะรูปแรกนะครับ เป็นรูปที่ชนก้อนหินเรือชนก้อนหินจะเกิดอะไรขึ้นเกิดอุบัติเหตุเมื่อชนแล้วทำให้เรือเป็นยังไงครับเรือรั่วนะครับหรือ เรือแตกนะครับทำให้หักอย่างเงี้ยจะทำให้จมน้ำได้จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ต่อไปรูปที่2เป็นการเรือชนนะครับชนเรือชนเรือนะครับเกิดอุบัติเหตุในขณะที่เราเมาแล้วข้อขับไปชนเนี่ย ไปชนสิ่งต่างๆนะไม่ว่าจะชน ก้อนหินชนไม้หรือชนเสาต่างๆนะครับเราก็จะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำได้เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นในขณะที่เราเมาเราก็ไม่ควรที่จะขับนะครับเด็กๆเมาไม่ขับนะครับสัปดาห์ที่เราพูดถึงในเรื่องอุบัติเหตุทางบกไปแล้วนะครับถ้าเราขับรถในขณะเมาก็เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้เช่นเดียวกันนะครับขับเรือก็เช่นเดียวกันถ้าเราเมาขับได้ไหมขับไม่ได้เช่นเดียวกันอาจจะไปชนเกาะหรือชนก้อนหินอะไรต่างๆทำให้เรือเราเกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันนะครับ ต่อไปเรามาดู 1.4 นะครับความประมาทของผู้โดยสารเช่นแย่งกันขึ้นเรือลงเรือนั่ง หรือยืนบริเวณกาบเรือนะครับเล่นกันบนเรือเป็นต้นนะครับ เรามาดูรูปแรกนะครับ ก็รูปที่2นะครับ รูปแรกนะครับยืนกันนะครับ ยืนกันนะครับเพื่อที่จะขึ้นเรือลงเรือนะครับ ถ้าเรายืนนะครับในลักษณะที่เราแย่งนะครับในลักษณะที่เราแย่งกันขึ้นเรือนะจะเกิดอะไรขึ้นครับเด็กๆทราบไหมเอ่ย เกิดอุบัติเหตุครับเด็กๆเกิดอุบัติเหตุแบบไหนเราอาจจะตกในน้ำได้ผลักกันผลักมานะครับยิ่งเราไม่มีทักษะในการว่ายน้ำก็จะเกิดอุบัติเหตุได้จมน้ำถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ เพราะนั้นการที่เราจะขึ้นเรือต้องมีมารยาทในการขึ้นเรือมีกฎกติกาเข้าแถวให้เรียบร้อยไม่เอาเปรียบผู้อื่นไม่แย่งการขึ้นลงนะครับให้เขาขึ้นก่อนแล้วก็ขึ้นตามหลังนะครับแต่ถ้าเราแย่งไปด้วยเราก็จะเกิดอุบัติเหตุได้เช่นเดียวกันนะครับเด็กๆนะครับแล้วก็รูปที่2ในขณะที่เราขึ้นเรือนะครับเราไปยืนบนกาบเรือหรือนั่งบนกาบเรือจะทำให้เราเกิดอะไรขึ้นครับอาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุทางน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับ เราอาจจะตกในน้ำทางเราไม่มีทักษะเราก็ว่ายน้ำไม่เป็น เสื้อชูชีพเราก็ไม่ได้ใส่นะครับเด็กๆก็จะเกิดอะไรขึ้นครับ จมน้ำเกิดอุบัติเหตุทางน้ำจมน้ำถึงขั้นเสียชีวิตนะครับไม่ควรนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราขึ้นเรือก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ควรที่จะไปวิ่งเล่นบนเรือนะครับเด็กๆจำไว้นะเวลาเด็กไปไหนไปเที่ยวกับครอบครัวหรือไปเที่ยวกับพ่อแม่นั่งบนเก้าอี้ให้เรียบร้อยนะครับไม่ควรที่จะนั่งบนกับเรือนะครับนั่งบนเก้าอี้ที่เขาจัดไว้นะครับแล้วก็นั่งให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะปลอดภัยกับ อุบัติเหตุทางน้ำนะครับ นะครับเข้าใจไหมเอ่ยเข้าใจไหมครับเรามาดูหัวข้อต่อไปนะครับ 1.5 นะครับเรือ หรือโป๊ะมีการบรรทุกคนหรือสิ่งของเกินน้ำหนักที่กำหนด นะครับเรามาดูเรือ นะครับรูปแรกแล้วก็รูปที่2แล้วก็รูปที่3นะครับ รูปแรกนะครับเป็นเรือที่บรรทุกของเกินจำนวนนะครับหรือเกินกำหนดนะครับเรือก็ต้องมีขีดจำกัดในการบรรทุกของนะครับถ้าบรรทุกของจำนวนมากจะทำให้อะไรครับทำให้เรือล่มหรือ จมได้หรือคว่ำก็ได้เช่นเดียวกันเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดนะครับเพราะนั้นเราต้องดูขีดจำกัดของการบรรจุการทุบของนะครับว่าบรรจุได้กี่กิโลกี่ตันนะครับถ้าเราทุบของในจำนวนมากๆนะครับก็จะทำให้เรือเกิดอุบัติเหตุได้นะครับต่อไปรูปที่2นะครับเด็กๆดูไหมครับว่าคนกำลังที่จะขึ้นบนเรือนะครับคนกำลังนั่งยืนอยู่บนโป๊ะนะครับเพื่อที่จะขึ้นโดยสารนะครับ นะครับถ้าบรรทุก โป๊ะในจำนวนผู้คนมากหรือผู้โดยสารจำนวนมากก็จะทำให้โป๊ะแตกได้หรือโป๊ะ ชำรุดหรือล่มได้เช่นเดียวกันนะครับต้องดูนะครับว่าโป๊ะนะครับรับจำนวนผู้โดยสาร ประมาณเท่าไหร่นะครับดูความจุของโป๊ะด้วยไม่ใช่ว่ายัดเข้าไปขึ้นเข้าไปนะครับทำให้โป๊ะ คว่ำได้หรือล่มได้นะครับหรือแตกได้นะครับยิ่งโป๊ะมีการซ่อมแซมมาแล้วโป๊ะชำรุดมาแล้วนะครับก็จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุ ทางน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเรามาดูรูปที่3นะครับผู้คนจำนวนมากนะครับขึ้นเรือนะครับโดยไม่ได้นึกถึงความปลอดภัยนะครับบางคนก็อยู่บนหลังคาด้วย นะครับโดยไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพอะไรเด็กๆคิดว่าเกิดอะไรขึ้นครับภาพนี้ ลองเด็กๆคิดดูสินะครับเด็กๆคิดดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับภาพนี้ นะครับถ้าเราขึ้นนะครับหรือบรรทุกคนนะครับในจำนวน ในน้ำหนักที่เกินกำหนดนะจะทำให้เรือเป็นยังไงครับ ล่มได้หรือจมได้นะครับ หรือรั่วก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ คนเหล่านี้นะครับถ้าเรือคว่ำมันก็จะเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอุบัติเหตุนะครับเกิดอุบัติเหตุทางน้ำจมถึงขั้นเสียชีวิตนะครับยิ่งเราไม่มีทักษะในการว่ายน้ำใส่เสื้อชูชีพป้องกันก็ไม่มีเราก็จะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำเราก็เกิดอันตรายนะครับถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับเด็กๆนะครับเพราะนั้นการที่เราจะไปเที่ยวไหนนะครับ ขึ้นเรือลงเรือต้องนึกถึงความปลอดภัยอยู่เสมอนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เกิดไม่คาดเป็นสิ่งที่ เกิดไม่คาดคิดนะครับเพราะนั้นต้องนึกถึงความปลอดภัยอยู่เสมอนะครับเด็กๆก็จะปลอดภัยในเรื่องของการโดยสารนะครับ การป้องกันตนเองจากอุบัติเหตุทางน้ำนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราจะป้องกันได้อย่างไรนะครับเราสามารถป้องกันตัวเองจากอุบัติเหตุทางน้ำได้ดังนี้นะครับข้อ1นะครับหัดว่ายน้ำลอยตัวในน้ำให้ชำนาญนะครับเด็กๆต้องฝึกนะครับต้องฝึกการว่ายน้ำเด็กๆต้องฝึกหัดว่ายน้ำการลอยตัวนะครับจะช่วยในเรื่องของการจะช่วยในเรื่องของการที่เราจมน้ำนะครับมีทักษะในการลอยตัวนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องฝึกหัดว่ายน้ำมีทักษะในการว่ายเราก็จะปลอดภัยในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุทางน้ำได้นะครับ เด็กๆไปเรียนได้นะครับ ไปเรียนได้นะครับเรียนว่ายน้ำได้นะครับบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับ พาไปเรียนได้นะครับเด็กๆก็จะเกิดความชำนาญนะครับก็จะปลอดภัยในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุทางน้ำได้ นะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับไม่ควรเล่นใกล้แม่น้ำลำคลองและถ้าจะเล่นน้ำต้องมีผู้ใหญ่ดูแลนะครับขอยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราไปเล่นใกล้แม่น้ำเราจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับเราไปเล่นน้ำคลองนะครับทั้งๆเราไม่มีทักษะในการว่ายน้ำทั้งๆเรา มีผู้ใหญ่คอยดูแลนะครับเราก็จะเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเล่นน้ำนะครับต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำให้กับเราเราก็จะเกิดความปลอดภัยนะครับถ้าเด็กๆไปเล่นโดยไม่ได้บอกผู้หลักผู้ใหญ่หรือไปเล่นกับเพื่อนชักชวนเพื่อนไปเล่นนะครับอะไรจะเกิดครับ นะครับ เกิดอะไรครับ เกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราไม่มีทักษะในการว่ายน้ำนะครับ เพื่อนจะช่วยเราได้อย่างไรนะครับ ในเมื่อเพื่อนก็ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ เราก็ว่ายน้ำไม่เป็นจมทั้งสองคนนะครับ แน่นอนนะครับ เราอาจจะเสียชีวิตได้นะครับ เกิดอุบัติเหตุทางน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องนึกถึงความปลอดภัยนะครับ จะไปเล่นน้ำทะเลกับพ่อแม่นะครับ หรือไปเล่นน้ำตก หรือไปเล่นน้ำคลองที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ต้องให้ผู้ใหญ่ค่อยดูแลเรานะครับ ยิ่งเราไม่มีทักษะ แต่ถ้าเรามีทักษะการว่ายน้ำแล้วไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปเรามาดูหัวข้อที่ 3 ควรรอให้เรือจอดที่เทียบท่าให้เรียบร้อยก่อนขึ้นเรือลงเรือนะครับ เด็กๆต้องทำยังไงครับ เด็กๆต้องรอเรือจอดก่อนนะครับ ที่เทียบท่า แล้วเด็กๆค่อยขึ้นลงเรือหรือค่อยลงเรือหรือขึ้นเรือก็ได้นะครับ ต้องรอก่อนนะครับ รอให้เรียบร้อยก่อน จอดที่ท่าเทียบให้เรียบร้อยเราก็ขึ้นได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่รอเรือจอดที่ท่าเทียบนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดเราตกในน้ำขึ้นมาจะทำอะไรครับ จะเกิดอะไรขึ้น เกิดอุบัติเหตุได้ ยิ่งเราไม่มีทักษะจะจมน้ำได้นะครับ ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอให้เรือจอดเรียบร้อยก่อน เราก็ค่อยลงเรือนะครับ นึกถึงความปลอดภัยอยู่เสมอและเด็กๆก็จะปลอดภัยในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุทางน้ำนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ เมื่อลงเรือแล้วควรเดินเข้าไปในตัวเรือนะครับ นั่งในที่ที่จัดไว้ให้ ไม่ควรนั่งที่กาบเรือนะครับ ให้เด็กนั่ง ให้เรียบร้อยนะครับ ในเมื่อ ในขณะเราลงเรือนะครับ ให้เรานั่งในตัวเรือนะครับ ที่เจ้าหน้าที่หรือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในบนเรือนะครับ จัดเก้าอี้ให้เราเราก็นั่งให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ควรที่จะไปนั่งที่กาบเรือ นั่งบนกาบเรือหรือยืนบนกาบเรือเผื่อเราตกน้ำขึ้นมายิ่งเราว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ จมน้ำถึงขั้นเสียชีวิตได้ก็จะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับเด็กๆ ถ้าต้องโดยสารเรือต้องสวมเสื้อชูชีพทุกครั้งนะครับเหมือนที่ครูบอกนะครับ ถ้าเด็กๆจะไปเที่ยวไหน หรือไปเที่ยวเกาะกับครอบครัวไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวการที่เราจะโดยสารเรือเราทุกครั้ง จำไว้ให้ดีเราต้อง สวมเสื้อชูชีพไปด้วยนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เสื้อตัวนี้ยิ่งเราไม่มีทักษะว่ายน้ำเราจมน้ำนะครับ เด็กๆจมน้ำถึงขั้นเสียชีวิตนะครับแต่ถ้าใส่เสื้อชูชีพช่วยในเรื่องของการลอยตัวให้กับเราด้วยนะครับ ความปลอดภัยให้กับเรานะครับเพราะนั้นทุกครั้งก่อนที่เราจะขึ้นเรือนะครับ ต้องใส่เสื้อชูชีพให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็จะปลอดภัยในเรื่องของ อุบัติเหตุทางน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับวันนี้นะครับก็ครูก็ เอามาฝากเนื้อหานะครับ มาสอนเนื้อหาเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุทางน้ำนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของสาเหตุไม่ว่าในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุนะครับหวังว่าเด็กๆเอามาใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ความรู้ที่ให้มานะครับ อาจจะไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เด็กๆก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือหรือในอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ แล้วก็จะปลอดภัยยิ่งขึ้นในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้ก็การสอนคุณครูถ้าผิดพลาดประการใดครูก็ต้องขออภัยนักเรียนด้วยนะครับ ต่อไปนะครับพนักงานนะครับ วันนี้ สัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวครูจะแจ้งในคำชี้แจงนะครับ ว่าให้เด็กๆทำอะไรนะครับ หรือทำภาระงานอะไรนะครับ แล้วก็ส่งในอัลบั้มหรือไม่ต้องส่งในอัลบั้มนะครับ ก็วันนี้ครูก็ขอจบ การสอนเพียงเท่านี้นะครับ ค่อยเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ ขอบคุณครับ